มีผลการปฏิบัติธรรมจากพระธรรมทายาทชาวญี่ปุ่น ส่งมาถึงครูไม่ใหญ่นะจ๊ะ กราบนมัสการครูไม่ใหญ่ที่เคารพอย่างสูงครับ กระผมพระธรรมทายาทมิตโมะเคนโยครับ
สาธุ
ฉายาที่ได้รับจากพระอุปัชฌาย์คือปุณณโก นี่ท่านเป็นศาสตราจารย์นะจ๊ะ ในทางโลกผมเป็นอาจารย์สอนที่คณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยริโชประเทศญี่ปุ่นครับ ผมศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพระอภิธรรมจากตำรามากว่าสี่สิบปีแล้ว แต่ในทางธรรมนับแต่วันที่ผมได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ได้ครองผ้ากาสาวพัส ผมคิดว่าผมเป็นเพียงพระบวชใหม่ ควรจะอ่อนน้อมต่อพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง แม้มีอายุน้อยกว่าผม เพื่อรองรับคุณธรรมความรู้จากท่านเหล่านั้น โอ้ สาธุดีมากเลย ประดุจพระราธะเลยนะบวชตอนสูงอายุแล้ว แต่นั้นไม่ว่าพระอาจารย์หรือพระพี่เลี้ยงจะให้ผมทำอะไร ผมพร้อมปฏิบัติตามครับ
สาธุ
ผมตั้งใจเดินทางมาบวชในโครงการบวชพระธรรมทายาทสำหรับชาวญี่ปุ่นที่วัดพระธรรมกาย เพราะต้องการศึกษาพุทธศาสนาแบบเถรวาทอย่างจริงจัง โดยการลงมือปฏิบัติศึกษาด้วยตนเองไม่ใช่แค่เพียงศึกษาในตำราเท่านั้น พอบวชแล้วผมและเพื่อนๆก็ได้มีโอกาสขึ้นมาปฏิบัติธรรมที่วัดกิ่วลมจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่สะอาดสะดวกเย็นสบาย เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมจริงๆครับ พวกเราได้นั่งสมาธิกันอย่างเต็มที่วันละสามรอบ รอบละชั่วโมงครึ่งบ้างสองชั่วโมงบ้าง คือท่านมีเวลาบวชช่วงสั้นเนี่ยท่านก็เลยต้องรีบตักตวง เหมือนรุ่น เจ็ดพัน ตำบลนี่นะจ๊ะก็เช่นเดียวกัน พระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงก็ได้อธิบายพวกเรารู้ถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องทานศีลแล้วก็ภาวนา นี่ดูขนาดท่านเชี่ยวชาญในพระอภิธรรมนะ มาถึงสี่สิบปีแล้วก็เป็นศาสตราจารย์ สอนในมหาลัย ท่านยังมา มาบวช แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งแสดงถึง คุณธรรมภายในใจท่านว่าใจท่านสูงส่ง หลังจากนี้อธิบายถึงวิธีการทำสมาธิแบบเป็นขั้นเป็นตอน สอนแล้วก็ให้ลงมือปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง อีกทั้งยังเมตตาเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัยที่เกี่ยวกับสมาธิอีกด้วย ทำให้พวกเราค่อยๆปรับตัวปรับใจนั่งสมาธิได้นานขึ้น และก็มีประสบการณ์ภายในที่ดีกันหลายคนเลยครับ อีกครั้งหนึ่งผมได้นั่งสมาธิอยู่แถวหน้า ตรงกับพระอาจารย์พอดี ตอนแรกๆนั่งไปก็เจ็บขาปวดเมื่อยครับ นี่ความปวดสากลนะจ๊ะ กับเราทุกคนก็ต้องอย่างเนี้ย ต้องเจ็บต้องปวดต้องเมื่อยกัน เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อน ผมเลยกำหนดลมหายใจเข้าออก แล้วก็ทำใจผ่อนคลายสบายสบายไปเรื่อยๆรู้สึกว่าใจสงบต่อเนื่อง จะลืมความเจ็บปวดลืมเวลาไปเลย คือใจพอมันมีที่ยึดที่เกาะแล้วก็มันก็จะหลุดจากความเจ็บปวด เมื่อยนี่นะจ๊ะ แล้วผมก็เห็นความสว่างเกิดขึ้น สว่างมาก จนตกใจว่าทำไมถึงสว่างขนาดนี้
อ๋อ
มีใครเปิดไฟหรือเปล่าอืมความสงสัยสากลนี่นะ เออ มักจะเป็นกันอย่างนี้นะ เพราะว่าหลับตาแล้วจะมืดกันทุกคน แต่อยู่ๆหลับตาแล้วไม่มืดมีแสงสว่างเลย มักจะสงสัยกันว่าเอ๊ะมีใครเปิดไฟหรือเปล่า ผมยกมือขึ้นปิดตาทั้งๆที่ผมก็นั่งหลับตาอยู่นะครับ คือกลัวแสงจะส่องไป ท่ามกลางความสว่างนั้น ผมได้ยินเสียงว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ
อ๋อ
ซ้ำไปซ้ำมาด้วย
โอซา
โอ้ ความสว่างนั้นเกิดขึ้นพร้อมๆกับความสุขแบบที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเลยครับ
โอ
ผมก็นั่งสมาธิมากว่าสามสิบปีนะ แต่ก็ยังไม่เคยเจอความสุขแบบนี้มาก่อนเลย ผมอยู่กับความสว่างและความสุขนั้นจนไม่รู้สึกตัวเลยว่า เวลาของการนั่งสมาธิรอบนั้นหมดลงไปแล้ว และเพื่อนๆก็กำลังเริ่มสวดมนต์กันแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นนะจะมีข้อแนะนำคือ เมื่อเราทำสมาธิ จนกระทั่งใจหยุดนิ่งเห็นแสงสว่าง หรือเห็นดวงใสองค์พระใส บังเกิดขึ้นภายใน อีกทั้งเจอความสุขอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอย่างนี้นะจ๊ะ และพอดีจะต้องพระอาจารย์ท่านบอกหมดเวลา แล้วก็จะต้อง สวดมนต์ร่วมกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นอยากแนะนำว่าให้นั่งต่อ นะจ๊ะ นั่งต่อ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ ความสว่างความสงบสุข อย่างนี้เนี่ยหรือเห็นภาพภายใน มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเมื่อเห็นแล้วเราก็ต้อง ให้มันมั่นคง เพราะฉะนั้นต้องให้โอกาสตัวเองทำสมาธิต่อ จนกว่าเราจะพึงพอใจ คือ ความสว่างอยู่ภายในแม้ลืมตาก็ยังเห็น หรือเห็นดวงองค์พระภายใน ลืมตาก็ยังเห็นอย่างนั้นแหละ เราค่อย ลุกขึ้นสวดมนต์ ซึ่งแม้ว่าเราจะสวดคนเดียวก็ได้แล้วก็เปิดหนังสืออ่ะสวดเอา แต่เราจำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ คือพระอาจารย์และ เพื่อนๆสาธมิกก็เข้าใจ ซึ่งตรงนี้พระอาจารย์ก็ควรจะแจ้งให้ทราบก่อน หรือพระพี่ชายก็ควรจะแจ้งให้ทราบนี่นะจ๊ะ พอผมได้รู้และสัมผัสถึงความสุขที่ไม่เคยเจอมาก่อนอย่างนี้ ผมก็ไม่อยากจะเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้คนเดียวครับ ผมจะนำประสบการณ์ที่สุดแสนวิเศษนี้ไปเล่าต่อให้ลูกศิษย์และคนที่รู้จัก แล้วก็ ชักชวน ให้พวกเขามีโอกาสได้รับประสบการณ์อันแสนวิเศษนี้ แต่สัมผัสความสุขที่เกินคำบรรยายจากการนั่งสมาธิ อย่างที่ผมได้รับจากการมาบวชในครั้งนี้บ้าง ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วล่ะว่าภาวนามยปัญญา ต้องเป็นความเข้าใจที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ต้องออกจากความคิดทำจิตให้สงบดวงปัญญาถึงจะเกิด ถูกต้องจ้า ถูกต้อง คือพอใจหยุดนิ่งแสงสว่างเกิด ภาพเกิดความสุขเกิดความรู้แจ้งอาจจะเกิด ปัญญาที่เกิดจากการทำภาวนาทำภาวนาไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากความคิด จินตนาการ และเกิดขึ้นได้โดยวิธีการเดียวคือ การทำสมาธิอย่างถูกวิธีเท่านั้นนี่ท่านยืนยันนะจ๊ะท่านยืนยัน จากท่านเป็นนักปริยัตินักทฤษฎีมาเป็นพระอาจารย์เป็นอาจารย์สอนด้วย ผ่านการปฏิบัติธรรมมาแล้วก็เพิ่งมามีประสบการณ์ภายในคราวนี้ ผมตั้งใจว่าเมื่อกลับไปญี่ปุ่นแล้วผมจะรักษาศีลแปดครับ
สา
และให้เวลากับตัวเองในการนั่งสมาธิตามวิธีการที่พระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงแนะนำด้วย อีกประสบการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากคือ ช่วงที่ผมได้ไปนั่งสมาธิที่ใต้ต้นไทรใหญ่ณสวนเพชรแก้ว และมีพระอาจารย์เทศสอนทำให้ผมนึกถึงครั้งสมัยพุทธกาล ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศสอน สาวกใต้ต้นโพธิ์ เลขประสบการณ์หนึ่งที่ผมจะไม่ลืมเลือนเลยไปตลอดชีวิตคือ การได้ติดตามพระอาจารย์ออกไปบิณฑบาตครับ การได้ครองผ้ากาสาวพัดเหมือนเช่นพระพุทธเจ้า แล้วเดินบิณฑบาตด้วยเท้าเปล่า ได้เห็นชาวบ้านที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยแต่มีความตั้งใจในการทำบุญ นำข้าวปลาอาหารที่เตรียมมาอย่างประณีตมาใส่บาตร เมื่อแถวพระธรรมทายาทเดินผ่านพวกเขาจะบรรจงหยิบอาหารนั้นใส่ลงในบาตร ผมรู้สึกซาบซึ้งตื้นตันใจมากจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยครับอืม โอ้ นั่นแหละจะสำคัญ จะเห็นว่า อาหารนั่นคือชีวิตของญาติโยมนะ คือหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจของญาติโยม ที่จะต้องไปทำมาหากินทำมาค้าขายแล้วก็ทำมาสร้างบารมีเนี่ย มาเป็นอาหาร แล้วก็ เกิดกุศลศรัทธาเมื่อเห็นพุทธบุตร ออกบวช เพื่อ ต้องการที่จะ สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ทำพระนิพพานให้แจ้ง จึงอยากสนับสนุนและอยากมีส่วนแห่งบุญนี้กับท่านด้วย จึงได้มาใส่บาตร ทีนี้ถ้าหากบวชมาแล้ว ฉันภัตตาหารของชาวบ้านแล้วที่ไปบิณฑบาต แต่เช้าเอนเพนนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัด ดึกสงัดซัดมาม่านี่นะ ตายไปแล้วก็จะเป็นแบบที่ให้ดูที่พม่านั่นแหละ
บัฟฟาโล
อ่าเป็นบัฟฟาโลเป็นคาราบาวนั่นนะ ตายไปแล้ว ต้องไปไถนา ใช้หนี้ เพราะฉันด้วยความเป็นหนี้ตอนเป็นพระ อย่างนั้นแหละจ้ะ ถ้ากรรมเบาบาง เวลาผ่านอารามผ่านโบสถ์ บางตัวในเมืองไทยเนี่ยพอเห็นโบสถ์น้ำตาไหล ไปเดินรอบโบสถ์ แต่พูดไม่ได้ ก็นี่แบบเมื่อกี้นี่แหละ ใกล้จะหมดกรรมแล้ว นี่นะจ๊ะ ก็คงใช้ ชาติเป็นคาราบาวมาหลายชาติ พอใกล้จะหมดกรรมบุญได้ช่องส่องผลว่า อดีต เคยเป็นพระเคยไหว้พระนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจก็เลยผูกพันอยู่กับพระ พระพุทธเจ้า ซึ่งตัวแทนคือพระพุทธรูป เมื่อท่านอยู่ที่วัด ก็ต้องไปไหว้ที่วัด อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย เห็นแล้วเรารู้สึกไงมั้งล่ะ เออเห็นไหมจ๊ะ เออ ไหว้ ทั้งวันถ้า ไม่ดึงเชือกเอาไว้เผลอเป็นไปไหว้ เพื่อชดเชยกับที่ไม่ได้ไหว้ เออตอนที่เป็นมนุษย์และบวชเป็นพระ นี่นะจ๊ะ ต้องไหว้ ซาบซึ้งแต่พูดไม่ได้ ไหว้ จนกระทั่งแผ่นดินทรุด เออ นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไหว้ ทั้ง ที่แห้ง เออและที่เปียก นี่เลยจ้ะ ไหว้ทุกแห่งทีเดียวเนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ บวชเป็นพระแล้วต้องบำเพ็ญสมณธรรม นี่ วันนี้คงไม่ให้ดูอีกหรอก เออเอาไว้ดูพรุ่งนี้ นี่แต่มันก็น่าประทับใจเนาะ มันดูแล้ว มันน่าคิดเนาะ นี่เออคาราบาวยังคิดได้ แต่บางแห่งยังคิดไม่ได้เนี่ย ผมคิดไว้ว่าเมื่อกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่น ผมจะตั้งชมรมพุทธขึ้นที่มหาลัยริโช
สา
และผมจะนิมนต์พระอาจารย์จากวัดสาขาวัดพระธรรมกายในญี่ปุ่นไปแสดงธรรม
สา
และสอนการทำสมาธิให้คนญี่ปุ่นที่สนใจ ผมคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ กราบขอบคุณหลวงพ่อครูใหญ่เป็นอย่างสูงครับ ที่ดำริให้มีโครงการบวชพระธรรมทายาทสำหรับชายญี่ปุ่นขึ้น ทำให้ผมได้มีโอกาสมาบวชมาฝึกฝนตนเองเพื่อเป็นพระแท้ เป็นพระแท้แม้แต่เพียงวันเดียวนี่นะจ๊ะก็คุ้ม ถ้าเป็นหลายวันก็ยิ่งคุ้ม นี่นะจ๊ะ ถ้าจะสุดคุ้มต้องเป็นทุกวัน นี่จ้ะ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาบวชช่วงสั้นแค่ ไม่กี่วันเนี่ย สองอาทิตย์เท่านั้นเตรียมตัวหนึ่งอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เป็นพระแท้ตั้งแต่ก่อนบวชนี่แหละเตรียมตัวเตรียมใจกันให้ดีทีเดียว นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวนะจ๊ะ อย่าให้ผืนแผ่นดินไทยเป็นอดีตเมืองพุทธ และเราต้องเป็นหนึ่งในผู้ฟื้นฟู สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และปลื้มปีติใจ ในการบวชครั้งนี้ ทุกๆวันผ่านไปด้วยการ ตั้งใจทำความบริสุทธิ์กายวาจาใจบำเพ็ญสมณธรรม กิจวัตรกิจกรรมให้ครบถ้วนบริบูรณ์เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็จะหมดเวลาแล้ว แล้วก็ปลื้มทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน ตื่นนอนมาก่อนบวชเห็นชุดขาว ต้องคิดว่าเราเป็นพระแล้ว วันนี้เราจะตั้งใจสั่งสม ความดีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ ตั้งใจที่จะ บำเพ็ญปฏิบัติธรรมฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ก่อนนอนก็จะต้องนึกทบทวนบุญ ว่าวันนี้ทั้งวันเราทำอะไรมาบ้าง ที่พอที่จะเป็นเครื่องปลื้มใจ ให้เราได้หลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญ แล้วหลับไปเถิด เป็นสุขอยู่ในอู่ทะเลบุญ นี่นะจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่ กองพลเจ็ดพันตำบลจะต้องศึกษาเรียนรู้ไว้ให้ดีทีเดียวนะจ๊ะ กราบขอบคุณหลวงพ่อครูมิยาเป็นอย่างสูงครับที่ดำริให้มีโครงการบวชพระธรรมทายาทสำหรับชาวญี่ปุ่นขึ้น ทำให้ผมได้มีโอกาสมาบวชมาฝึกฝนตนเองเพื่อเป็นพระแท้ แต่ผมได้รู้จักกับการทำสมาธิด้วยวิธีการที่แสนง่าย เพียงแค่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร ได้สัมผัสถึงความสุขอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยในชีวิต กราบขอบพระคุณครับพระธรรมทายาทมิโตโมะเคนโยปุณณโก สาธุนี่ก่อนบวชพระธรรมทายาท สมัยที่ท่านสอนอยู่ในมหาลัยนี่นะจ๊ะนี่จ้า นี่ อืม อืม นี่หลังจากบวชเป็นพระเถรวาทแล้วนี่จ้านี่ นี่ โอ้ โอ้ยสาธุ เออหน้าตาท่านคล้ายๆกับ ปฐมาจารย์ ที่สอนกรรมฐานครูไม่ใหญ่ อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ตอนที่ครูไม่ใหญ่ไปหาคุณยาย แต่ว่าไม่มีใครรู้จักคุณยายเพราะว่า ไปเรียกท่านว่าคุณแม่อาจารย์ นี่เนาะ เขาเรียกกันครูจันทร์ แต่ครูไม่ใหญ่ไม่รู้ เรียกท่านว่าคุณแม่อาจารย์ก็เลยไม่รู้เรื่อง ก็เลยมีบุญได้ไปเรียนศึกษากับท่านนะ นี่จ้ะ คล้ายๆกันเลย ท่านเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเหมือนกัน อ่าสอง สองชาติ ในขณะบิณฑบาตเป็นเนื้อนาบุญนี่จ้ะ อืม สาธุจ้าโอ้สุดยอด ในอยู่ในท่า peace position จ้ะนี่จ้า อืม อืม สาธุจ้าโอ เห็นแล้วชื่นใจทีเดียว ที่จริงจะเปิดเพลงให้ท่านฟังนะ เปิดเพลงชีวิตสมณะ ภาษาญี่ปุ่นให้ท่านฟังสักหน่อย
巣箱を離れて渡り鳥旅立つ。価値ある人生、涅槃の道求め。
三人を見まとい、日々を喜び過ごそう。立ち知るのみを持ち、恵みの食で支え。
我慢し修行しよ瞑想学ぼう。命より御仏を解脱し悪魔立つ。
世界のために苦しみ取り払い、闇を消す太陽、皆の喜び玉
沙門の人生、命尽きる日まで、自らを御仏悪魔立つまで進む。
離れて渡り鳥旅立つ。
価値ある人生、涅槃の道求め。